สวัสดีแม่ตาว
ครับผมสวัสดีครับผม
จ้ะ
มื้อนี้ก็ แห่งว่า งวดที่แล้วบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มา
บ่ได้มา
เออ มางวดนี้แม่ตาวฝันจังไดครับ FC ครับผมฟังแม่ตาวจะเล่าความฝันให้ฟังเนาะ
โอ้ย เล่าความฝันให้ฟังก็ว่า
อืม
เคยไปธุดงค์นำกันพระเป็นร้อยพู้นเดะเห็นครบเบิดทุกองค์หั้งมรณะเบิดแล้ว
อ๋อ
เพิ่นโลดอั่นแม่ชีสามสี่แม่ แม่ว่าซั้นมานั่งทางหนูพี้ว่าซั้น
เออ
ไอ้ทางพระผู้น้อยว่านั่งทางอาตมาแม่อยากได้หยังพะนะ โอ้ยแม่ก็อยากได้แต่บุญนั่นแหล้วแนวอื่นแม่ก็บ่อยากได้ล่ะว่าซั้น
อ๋อ ติ เออ
อันนี้ฉันก็เลยไปเว้าให้หลวงปู่ฟัง
อันนี้แม่ฝันติ
ฝัน ฝัน
ฝันว่าได้ไปกับพระธุดงค์
จ้ะฉันก็เคยไปพระธุดงค์ตลอดเดะ
อ๋อ
ไปเลยไปเว้าให้หลวงปู่ฟังว่า โอ้เขาบ่ตียากดอก ข้อยสิซื้อ69แล้วว่านะเลาเอา3ใบ
อ๋อ
หลวงปู่เลยเอา
เอาคือว่าอั่น เป็นเห็นพระธุดงค์เป็นร้อยนี่แม่
เป็นร้อยพู้นแหล้วเพิ่นน่ะนั่งเข้าคุกเข่าไหว้เบิดเทิงพระผู้เฒ่าผู้หนุ่ม เพิ่นเลยตีใส่69
อ๋อ พระธุดงค์
จ้ะ ก็แม่ชี
เพิ่นไปไหว้อีหยังค่อยไปนั่งคุกเข่า
เพิ่นคุกเข่าสิพาเฮ็ดบุญนะสิพาทำบุญอั่นสงกรานต์
อืม อืม
เพิ่นว่า ให้สมาธินิ่งๆเด้อว่าซั้น
เออ
บ่ให้ติงมาแม่ว่าซั้นพระผู้น้อยว่า
อืม ครับ
แม่อยากได้หยังว่าซั้น
อืม
บ่อยากได้หยังอยากได้ตั้งแต่บุญหั้นล่ะว่าซั้น
อืม เออ
เออมานั่งทางนี้พะนะ
เออ
แม่ชีก็หาบ่นั่งให้นั่ง
เออ
แม่ชีไปแม่ชีจิ๋วแม่ชีขุนพวกนี้ตายเบิดแล้วเดะ
เออ โอ้
พระก็ตายคือกัน
เออ
เพิ่น
โอ้แต่ว่าห่างมีแต่ผู้เพิ่นเสียชีวิตเบิดแล้ว
จ้ะ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็ว่าเขาบ่ตีให้เจ้าดอกว่านะ
เออ
ข้อยสิซื้อลอตเตอรี่โลดดอก
โอ
เลาเคย้ได้รางวัลที่สองเดะฉัน ซื้อ
เออตีเอาความฝันของแม่นี่
ฉัน จ้ะเลาได้รางวัลที่สองสองเที่ยวสามเที่ยวเดะ
อื ม โอ้โธ่
งวดนี้เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
69ว่าซั้น
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
อืม
บัดนี้คืนรุ่นมาก็ฝันเห็นพระ
เออ
ฝันเห็นพระนี่ มาสิชวนแม่ไปเฮ็ดบุญพะนะ
เออ
ไปก็ไปพะนะมีผู้ชายผู้หนึ่ง ข้อยฝากหลานเจ้าแหน่พะนะ
เออ
โอ้ยข้อยแฮ่งขี้คร้านเว้ากับเด็กน้อยว่าซั้นอย่ามาฝากเขาเว้ยถ้าได้อุ้มคือเก่า
อืม เออ
จักสิแปลว่าหยังนี่ ฝันคืนที่สองเดะนี่
เออ
มันเด็กน้อยมันก็สิบ่หนึ่งบ่สิตีใส่ 15รึใส่หยังพะนะ
อืม
รึสิ ตีใส่หยังฉันก็นามสี่รึสิ14ว่าซั้น
อืม เออ
คันแม่นผู้ชายเฒ่าบ่หนุ่มสิส่ำพ่อแต่
อืม
เขาโทรแล้วเด้อเขาโทรแล้วเด้อ
อืม
นะเขาโทรแล้วลูก อยู่ในเรือน
อืม
หั่นล่ะเป็นจั่งซั้นล่ะ
ครับ อัน
อันนี้ก็ฝันเห็นพระ
บ่ฝันต่อฝันคืนที่สองมาฝันเห็นเด็กน้อย
ฝัน
เข้าเด็กน้อยมาให้
อายุส่ำพ่อแหล่นี่ล่ะ
อ๋อ
เอามาให้ฉันอุ้ม
ครับ
แต่หาแม่นพระนำหน้า พระว่าโอ๊ยพะนะสิฟ้าวไปพายามให้พระก่อนพะนะเจ้าอุ้มเด็กน้อยแหน่พะนะ
อ๋อ
ฉันก็เลยหูเมีย
อืม
พู้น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 หน้าไปพู้นน่ะ
อืม เออ
หลังบ้าน
กับแม่ก็เลยเห็น
ฉันก็ผู้นี้ลูกหนึ่งเขาฉันเลยหูเมีย
อ๋อก่อนที่แกล้งพอดี
คนที่แจ้งบ่ดีตี 4ตี
อืม
5นั่นล่ะ
ครับอืม
จักสิว่าจั่งใดล่ะ อากะพิจารณาเบิ่ง
เออแม่ตีเป็นหยังบัดนี้
นี่บ่4 5บ่รึจั่งใด เด็กน้อยสิบ่1 4 5ไปบ่
พระ
ผู้ชายก็นำ
คือว่ามีพระคือเพิ่นพระ
ก็เป็นพระอยู่จัก ฉันก็บ่รู้สิตีคือกันเพราะว่าผู้ฝันเที่ยก่อนเพิ่นก็ว่านำพระมันก็ พระผู้น้อยก็หกอยู่แล้วนะ
อ้าว
พระผู้ใหญ่มันเก้านะ อันฝันเที่ยก่อนมันถึง
อืม
ฝันนั่นงวดแรกงวดพ่อถามหั่น
อืม
มันมีเทิงพระผู้เฒ่า
อืม
เทิงพระผู้หนุ่มเทิงแม่ชี
อ๋อที่ไปธุดงค์
จ้ะที่ไปธุดงค์
อืม
อันนี้เพิ่นมาชวนฉันไปเฮ็ดบุญ
บัด อัน พระผู้นี้
จ้ะผู้เอาเด็กน้อย
ผู้อุ้มเด็กน้อยมานี่
จ้ะฝันต่องวดหั้นนะฝันต่อคืนนะ
เออ
เพิ่นสิให้เป็นล่างเป็นบนไปจั่งซั้นบ่พะนะคิดเดะนี่
ๆจัง
บุญตัวใดก็ได้
ฮะ
ตีเป็นตัวใดก็
สิฉันมัก15หรือ14ไปจั่งซี้
อืม
มักไปจั่งซั้นล่ะใจมัก
145ดิ
จ้ะ145ใจมักว่าน่ะไป
เออใจมาก
จ้ะ
ของแม่เต่านี่มัก สามตัวนี่เป็น
145
145
145 อ๋อ
จ้ะ เลขบ่หลายตัว อันนี้ก็กระติบมันมาคอยกระซิบแม่มันว่าอีแม่ว่าน่ะ
เออ
ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวว่าน่ะเพิ่นโลดเขียนเลขให้ว่าน่ะถามมันบ่อีกอย่าถามอีกเด้ออีแม่ว่าซั้น
ไอ้ติ๊บอ่ะ
เออ ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวว่าน่ะเพิ่นเขียนให้ 3483มันบอกกัน
483
483
4 3 4 8 3เป็นเลข3ตัวให้แยกเอา
3483
จ้ะ3483ให้แม่แยกเอาอย่าถามติ๊บอีกเด้อพะนะเพิ่นสิตบปากติ๊บว่าซั้นมัน
อ๋อ อ๋อ
ลุกมันมาเว้าให้ฉันฟัง
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็เคยได้ของมันอยู่
3 4 8
ให้แยกเอาว่าน่ะไปนั่นล่ะจั่งซั้นล่ะ
3 อืม อืมอันนี้เป็นความฝันของแม่ตาวละบาดก็
ของหลานหลานผู้ป่วย
ไอ้ ไอ้ติ๊บมันก็ฝันคือกัน
ฝัน
อืมไอ้ติ๊บก็ฝันว่าพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นมา
จ้ะ
บอกเลข4ตัวพุ่นน่ะ
จ้ะแล้วแต่มื้อเพิ่นฝันมาเพิ่นก็ดีขึ้นเดะล่ะ
อ๋อเพิ่นก็เลยบอกให้แยกเอาว่าติ
ให้แยกเอาว่าน่ะ
เดี๋ยวสิเป็น4383ส่วนตัว
เออเท่านั้น
อา
เห็นบ่
ตัวเนาะ
อา ก็แล้วแต่ มันก็จั่งซั้น
3483พุ่นแหล้ว
จ้ะมันก็เลขบ่หลายตัวนะอีแม่อย่าถามอีกเด้อว่าซั้นเพิ่นบ่ให้เว้าว่าซั้น
อืม อ๋อ แต่ว่าแม่ตาวนี่มักนี่คือ145
จ้ะ
3ตัว
จ้ะ
เรียกว่าหลายตัว
บ่
อืม
หลาย
ขอรออยู่พี่น้อง
<laughs> แยกเอาซื้อกลับเอา
สิเป็น 145กับ69
อ่า
แต่ว่าหนูติ๊บนี่มักแม่นเนี่ยตอนนั้นก็คือกันมันก็ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวคือกัน
จ้าชุดนี้คือกันมันก็ฝันมันก็แบบนั้นล่ะ
เออ มาหามันคือกัน
จ้ะ แม่ว่าซั้น
เห็นว่าเขาของมันน่ะ
เข้าของมันอยู่แต่คนบ่ค่อยเชื่อมัน
อืม
ก็ ธรรมดาล่ะเนาะคน <laughs> สิเชื่อกันเบิดก็เชื่อบ่ได้
แม่น อืม มันเป็นเปิดเติงเปิดเติง
อา มันทรงสติขึ้นหลายแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับดีดีขึ้นเนาะเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้าดีขึ้นกว่าเก่า
อืม
แต่ว่ามัน เบาตัวอยู่แม่ว่าซั้นมันว่า
อืม
มันก็ส่ำนี้ล่ะ จักเราสิว่าจั่งใดเราก็
อืม
พิจารณาเอา
อืม
แนวทาง3ตัวสิมี145
จ้ะ
อืม
2ตัวสิเป็น69 34 38เอ้ย83 83 34กับ83อยู่เป็นความฝันของไอ้ติ๊บ
เออ
เนาะ
จ้ะจ้ะ
น้องติ๊บพี่น้อง FC
แยก
ก็ครอบครัวเดียวกัน
ผู้เป็นป่วย
เออ
ล่ะ
มันว่าเป็นเลขสามตัวว่ะติ
มันเฮ็ดมันเป็นสี่ตัวสามสี่
เลขสี่ตัว
แยกเอา
แยกเอา
แยกเอาเป็นสามตัว
แล้วแต่สิแยกสิ3 4 4 3ก็แล้วแต่
โอ
หรือ้สิ 3 8
แต่ว่าเพิ่นให้มาแนวนี้
เออเพิ่นให้มาแนวนี้แต่ว่ารถเด้อ
อืม
งูใหญ่ตัดหน้ารถเลียนกัน
เออ
พอดีว่ากระติบก็แม่แม่งูงูพะนะ
อืม
ไปอั่นเราไปลาดเบิ่งทางนั้นมานะพอดีออกทางถนน
เออ อืม
เต็มทางถนนพอดี
เออ
มื้อรุ่นมาเลยกลับคืนมาไปพ้องูอยู่หั้นอีกงูใหญ่อีก
อ๋องูแล้วงูเลื่อยตัดหน้ารถอีกแล้ว
เลื้อยงูใหญ่คือกัน
อืม
บัด
อืม
ไปก็เลื้อยบัดมาก็เลื้อยแสดงว่าเพิ่นให้โชคบัดนี้พาหลานไปทางหั้นก็มีตั้งแต่ลอกคราบงูใหญ่
เออ เออ
เลยไปเผาหั้น
อืม
อ้าบ่แม่นเลขอยู่ในรถอีกบ่พะนะพากันเว้ากัน
อืม
73บ่รึ8สิลง3เพราะว่า แล้วมันเพราะว่ารถ
อืม
คันนี้มันเคยให้โชคตลอด
อืมเอาจังซี่ละไปเขียนบาดนี้เต็มหน้ากระดาษของเจ้าของแล้ว
เออ
เบิดเลยเต็มกระดาษเลย
เออ เบิดหมองสิเขียนแล้วเอ้าแม่ยกให้แหน่อืม
จ้ะ ค่ะ
อืม กันไว้อืม
โอ้ ปวดขาเดะ
เออ
ทางพี่น้อง FC ทุกท่าน3ตัวจะเน้นไว้ก็คือ 145กับ 69เนาะ
ครับ ครับผมอืม 45กับ69แต่ว่าหนูตีบเพิ่นมาฝัน
เออ
3483ให้ตัด3ตัวก็มี483มี 383สองตัวก็ตัดไปให้แล้วคือ34กับ
อืม
เสร็จแล้วแม่นบ่
83เอายังแม่ยกไปอีกไง
อ๋อ
โอ้จะกลับทาง <laughs> เออ ยังบ่ทันได้แล้วขอเวลาจักหน่อยแม่ อันนี้เป็นของแม่ตาวความฝันของแม่ตาวเด้อครับเด้อ
เดี๋ยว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  เอา145 483เอียงนี่แล้วก็3เอียงนี่383บ่
383ตัด3ตัวไว้ว่าซั่นว่า สองตัวก็มี83 38 43 34นั่นล่ะ เอาที่ครับผม
จ้ะ
แคปหน้าจอครับ
ครับผม
อุ้มนิดหน่อยก็สิ14
ผมเนาะ
15ไปซั่นตั่วเนาะ
เออ
ตามนั้นครับผมเนาะสำหรับแนวทาง
<laughs> อือ
แม่ตาวครับผมขอให้เฮงๆปังๆ
ว่าสิลง